สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ วันนี้มาแล้วค่ะมาร์ชเมลโล่ย่างวันนี้นะที่ช้านะคะคลิปนี้เพราะว่าปาปาภาไปหาเตามาหาเตาน้อยๆนี่นะอันนี้เราใส่ถ่านมาด้วยนะซึ่งมีความร้อนนะคะดู ดูคือมันจะมีความร้อนอังๆอะไรอย่างเงี้ยพี่พาเคยกินมาร์ชเมลโล่ย่างครั้งหนึ่งที่เหนือเนาะอร่อยมากไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้นะคะวันนี้เราก็จะกลับมาทางรสช็อกโกแลตนะคะกับมาร์ชเมลโล่สีสีธรรมดาเนาะอยากรู้แล้วว่าจะกินเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับมาร์ชเมลโล่อร่อยมากๆค่ะพี่พายอยากจะบอกว่าย่างเนี่ยเวลากินน่ะจะอร่อยกว่าไม่ย่างนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าตรงที่มันไม่ได้ย่างอะพี่พารู้สึกเคี้ยวไปแล้วแบบเสียงมันออกมาข้างนอกเลยนะคะแต่ที่สำคัญปาปาภาชอบกินรสช็อกโกแลตมากค่ะที่สอดไส้ช็อกโกแลตอร่อยมากหน้าหนาวนี้นะคะใครก่อไฟที่บ้านนะอย่าลืมเอามาร์ชเมลโล่ไปย่างกินกันด้วยนะคะอร่อยสุดๆไปเลยปาปาภาแนะนำเลยนะคะถ้าชอบกันรักกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビラビリンラバリタンリンランデンランドワバリバタバリバリバリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。